อ่ะเรามาดูวิธีการทำ SAR นะคะ เวอร์ชั่นที่เรียกว่าศูนย์เด็กเล็กที่สามารถทำ SAR ในระบบได้ เราก็จะได้ไฟล์ไฟล์ SAR มาเป็นส่วนที่ หนึ่ง ส่วนที่ สอง เมื่อเราปริ้นออกจากระบบมันจะเป็น pdf อยู่แล้วแบบนี้นะ อย่างที่เห็นนะ เห็นไหมคะ ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนที่ สอง นะ อ่ะ ทีนี้ ปกคำนำสารบัญของเราเป็น Word แม้กระทั่งประกาศนะคะ กับคำสั่งก็เป็น Word แต่เนี่ยก็เราดูประกาศนะ ประกาศของครูหมีแบบนี้นะครูหมีปริ้นออกมา แล้วเอาไปเสนอเซ็นเรียบร้อย จากนั้นครูหมีก็สแกนมาไว้ในคอมให้เป็นไฟล์ pdf แบบนี้ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการก็เหมือนกันนะคะอ่าครูหมีก็ปริ้นออกมาเปล่าๆก่อน แล้วก็เสนอเซ็นให้เรียบร้อยนะคะคำสั่งครูหมีมี สอง แผ่นแบบนี้นะอ่าซึ่งสแกนด้วยวิธีเอาไปใส่เครื่อง ถ่ายเอกสารหรือเครื่องปริ้นของเราที่มันสามารถสแกนได้แล้วสแกนเข้าคอมนะคะ ให้มันได้เป็นไฟล์ pdf แบบนี้ หรือคุณครูจะสแกนด้วยแอปมือถือก็ได้นะคะอ่า จากนั้นปกของเราเดิมมันเป็น Word อยู่ในคอมแบบนี้อยู่แล้วนะ แบบนี้นะ เราทำปกให้เป็น pdf ก่อนโดยการ บันทึก อ่า save as เป็น pdf แบบนี้นะคะ อ่าถามแล้วสังเกตตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะเป็นไฟล์ pdf นะ แล้วเราก็บันทึกค่ะ คือทำไฟล์ทุกไฟล์ที่เป็น Word ให้เป็น pdf ให้หมดก่อนนะ วิธีการจะทำจาก Word เป็น pdf เนี่ย โอ้มีหลายวิธีเลย ร้อยแปดพันเก้านะคะ อยู่ที่เราสะดวกนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เราก็จะได้ไฟล์ปกที่เป็น pdf แล้ว ต่อมาคำนำค่ะ ทำคำนำให้เป็น pdf ก่อนเหมือนกันนะคะ อ่า เราก็จะบันทึก อ่า save นะคะ as นะคะ ให้เป็น pdf แบบนี้นะ สังเกตตรงนี้นะ เป็น pdf นะ แล้วเราก็บันทึกค่ะ เราก็จะได้ไฟล์คำนำที่เป็น pdf แล้วนะ อ่า ปิดไฟล์ Word ก่อน จากนั้นเราก็เปิดสารบัญมาค่ะ อ่า สารบัญเดิมของเราเป็นไฟล์ Word แบบนี้นะ อ่า แบบนี้ นี่เป็นแผ่นเปล่านะคะ ขอลบแผ่นเปล่าทิ้งก่อนนะ ลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทิ้งไว้ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดตอนเป็น pdf ได้นะคะ อ่ะ จากนั้นเซฟสารบัญให้เป็น pdf ก่อนนะ โอเค ทีนี้มาสังเกตนะ คุณมีได้ปก ได้คำนำ ได้สารบัญที่เป็น pdf แล้วนะ อ่า เสร็จแล้วก็ได้ SAR ส่วนที่หนึ่ง SAR ส่วนที่สอง แล้วก็ประกาศใช้กับคำสั่งนะ ที่เป็น pdf แล้วเรียบร้อย เราก็เปิดไฟล์ปกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า ทุกท่านสังเกตนะ โปรแกรม pdf ของครูหมีเป็นรุ่นโปรนะ แบบนี้นะ สังเกตนะ จะมีคำว่าโปรอยู่ข้างบนสุดนะ ตรงชื่อโปรแกรมนะ แล้วก็จะมีรูปเป็นดินสอที่สามารถแก้ไขได้นะ pdf รุ่นนี้นะ ส่วนโปรแกรมนี้ได้มาแต่ใดท่านไปหาร้านคอมพิวเตอร์นะคะ ครูหมีไม่สามารถทำให้ได้ วิธีการมาตรงที่มุมนี้ค่ะ มุมซ้ายสุดที่เป็นกระดาษสองแผ่น คลิกออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปตรงที่ลูกศรน้อยๆที่เป็นกระดาษแล้วมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่นี่นะ ติ๊กลงมาค่ะ มาที่คำว่า insert page ค่ะ แล้วก็ from file ค่ะ ความหมายคือเราสามารถเพิ่มไฟล์เข้าไปได้อีกเนี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวครูหมีขอเลือกแป๊บหนึ่งนะ หาไฟล์ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะ อ่า ซาสพดนะคะ แล้วก็ครูหมีทำในชื่อไว้ว่า รวมเล่มซาสพดอ่ะ เราอยู่ที่คำที่ปกเนาะ เราก็เอาคำนำมาค่ะ หลังจากคำนำเสร็จก็ตามด้วยสารบัญ แล้วก็ซาส่วนที่หนึ่ง ซาส่วนที่สองค่ะ Open เลยค่ะ อ่า ตกลงค่ะ เห็นไหมคะครูหมีก็รวมเล่มมาแล้วทุกท่านสังเกตด้านด้านซ้ายมือนะ เห็นไหมคะ มีปก มีคำนำ มีสารบัญ มีกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นโผล่มา เราก็กดปุ่ม delete บนแป้นนะคะ แล้วเราก็ตกลงก็สามารถลบทิ้งได้ เห็นไหมคะ ลบได้เพิ่มได้นะ ถ้าเป็นโปรแกรม pdf รุ่นโปรนะ อ่า จากนั้นมาดูไฟล์ค่ะ ปก คำนำ สารบัญ ซา ส่วนที่หนึ่ง ซา ส่วนที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ต่อด้วยซา ส่วนที่สอง เห็นไหมคะ อ่า ซา ส่วนที่สองเสร็จแล้วก็จบด้วยที่คำรับรองนะคะ ชีวิตจริงของทุกท่านต้องแผ่นนี้ต้องเสนอเซ็นให้มีชื่อ มีลายเซ็น มีวันที่อะไรตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยนะ อันนี้ครูหมียกตัวอย่างนะ ก็เลยว่างเปล่านะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ เราตามด้วยคำว่าภาคผนวกค่ะ อ่ะ ไปดูซิ เมื่อกี้ครูหมีลืมทำคำว่าภาคผนวกเนาะ โอเค ทีนี้เราไปเปิด Word ขึ้นมาหนึ่งแผ่นก่อนนะ เพื่อทำคำว่าภาคผนวกนะลืมเตรียมไว้นะคะ เสียเวลานิดนึงอ่า ได้ละ แผ่นเดียวนี่แหละ ภาคผนวก จากนั้นก็บันทึกภาคผนวกนี้ให้เป็น pdf ก่อนนะคะ โอเค เราก็กลับมาที่ไฟล์ที่เมื่อกี้เราทำหน้าปกนะอ่าแล้วเราก็มาที่คำว่า insert ค่ะ นะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งแผ่นค่ะ ก็คือภาพผนวกนะ แล้วก็ต่อด้วยประกาศ แล้วก็คำสั่งคำสั่งแผ่นที่แผ่นต่อนะ โอเค ตกลง เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็สามารถเอามาต่อกันได้ แต่เดี๋ยวภาพผนวกอยู่ผิดที่นะ เราก็สามารถวางเมาส์คลิกธรรมดาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากขึ้นไปค่ะ ลากขึ้นไปต่อตรงนี้ได้นะคะ ถ้าไม่งั้นเราก็ลากลากประกาศลงมาอยู่ข้างหลังภาพผนวกแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ ลากคำสั่งลงมา คำสั่งกับแผ่นต่อคำสั่งลากมาไว้ข้างหลังประกาศอย่างนี้ได้เห็นไหมคะ สังเกตด้านซ้ายมือนะ อ่า สามารถก๊อปได้นะคะ อ่า ลากขึ้นลากลงได้ ลบได้นะคะ ก็ต่อจากภาพผนวกก็เป็นประกาศใช้มาตรฐาน แล้วก็คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประกันภายในนะคะ เสร็จแล้วค่ะ SAR ของเรามีทั้งหมดอยู่ สิบหก หน้าแบบง่ายๆนะคะ อ่า ภาคผนวกเนี่ยคือคุณครูจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้ ได้หมดเลย แล้วแต่นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือการรวมเล่ม SAR นะ เสร็จแล้วจากนั้นอย่าลืมบันทึกนะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save as ค่ะ ตั้งชื่อค่ะ สมมติว่านี่ก็คือรายงานประเมินตนเอง นะคะ รายงานประเมินตนเองนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษก็ SAR นะคะ SAR หกสอง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เซฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดไฟล์ได้เลยนะคะ ปิดทุกไฟล์ที่เปิดไว้ แล้วมาดูตรงนี้เห็นไหมคะ เราได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์แล้วนะ อันนี้คือไฟล์แยก เดิมคือเปิดออกมาก็คือมีแค่ปกแผ่นเดียว สังเกตไหมอ่า เสร็จแล้วไฟล์นี้คือไฟล์ที่เราต่อเมื่อกี้นะ เปิดมาค่ะ มีปกค่ะ คำนำสารบัญด้านซ้ายมือค่ะ เห็นกระดาษสองแผ่นบนนี้ไหมคะ คลิกปุ๊บมันจะให้เราเห็นหมดเลยค่ะว่าไฟล์นี้มีแผ่นอะไรบ้าง เห็นไหมคะ อ่า นี่คือการเข้าเล่มง่ายๆด้วยโปรแกรม Word ที่มี โปรแกรม pdf ที่เป็นรุ่นโปรอยู่ในคอมด้วย แล้วทำให้มันเชื่อมกันทำให้โปรแกรม Word ของเราสามารถเซฟงานจาก Word ให้เป็น pdf ได้ เสร็จแล้วพอเป็น pdf เรายังสามารถแก้ไขได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ เนี่ย สามารถแก้ได้นะ เห็นไหมคะ โปรแกรม pdf รุ่นโปรนะ สามารถแก้ไขหลังจากเป็น pdf ได้ แล้วยังสามารถเพิ่มแผ่นเข้าไปต่อต่อต่อกัน เป็นเล่มแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นดูคอมของตัวเองเดี๋ยวนี้ว่าโปรแกรม Word ของท่านนั้น